The Richest Man in Babylon EP ที่ 19 บุรุษผู้โชคดีที่สุดในบาบิโลน ชารูนาดายอดพ่อค้าแห่งบาบิโลน ขี่ม้านำหน้ากองคาราวานด้วยท่าทางภาคภูมิใจ เขาชอบอาภรณ์ดีๆ เวลานี้เขาสวมเสื้อคลุมตัวยาว ตัดด้วยผ้าหนานุ่มดูงดงาม เขายังชอบสัตว์เลี้ยงดีๆอีกด้วย ตอนนี้เขากำลังนั่งสบายๆบนหลังม้าอาหรับตัวเก่ง ทุกคนที่เห็นเขาจะเดาไม่ออกเลยว่าเขามีอายุมากแล้ว แน่นอนว่ายิ่งเดาไม่ออกเข้าไปใหญ่ว่าเขากำลังกลัดกลุ้ม การเดินทางจากดามัสกัสนั้นยาวไกลและต้องผจญกับความยากลำบากในท้องทะเลทรายมากมาย แต่เขาหาได้เดือดร้อนกับเรื่องนี้ไม่ ชนเผ่าอาหรับล้วนดุร้ายและกระหายอยากจะปล้นกองคาราวานที่มีทรัพย์มากอยู่แล้ว แต่เขาไม่ได้นึกกลัว เพราะกองกำลังคุ้มกันบนหลังม้าหลายกองของเขาคือการป้องกันที่ปลอดภัย เขากำลังกลุ้มใจกับเด็กหนุ่มที่ขี่ม้าอยู่ข้างๆ ซึ่งเขาพามาด้วยจากดามัสกัสต่างหากเล่า เด็กหนุ่มคนนี้คือฮาดานกูลา หลานชายของอารัตกูลา หุ้นส่วนเขาเมื่อหลายปีก่อน ผู้ซึ่งเขารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณอย่างมิอาจตอบแทนได้ เขาอยากทำอะไรบางอย่างให้กับหลานชายคนนี้ แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งดูเหมือนยากเพราะตัวเด็กหนุ่มเองชารูมองแหวนและต่างหูของเด็กหนุ่ม พลางคิดในใจว่ามันคิดว่าเครื่องประดับเป็นของสำหรับบุรุษกระมัง ใบหน้ามันก็ยังดูแข็งแกร่งเหมือนปู่ของมันอยู่บ้าง แต่ปู่มันไม่ใส่เสื้อคลุมสีฉูดฉาดแบบนี้หรอก ใช่ ข้าเป็นคนชวนมันมา เพราะหวังจะช่วยให้มันได้เริ่มต้นชีวิตของมันเอง และหนีให้พ้นจากกองมรดกที่พ่อมันผลาญจนเหลือแต่ซาก ฮาดานกุลาพูดแทรกขึ้นมาในความคิดของเขาว่าเหตุใดท่านต้องทำงานหนัก ขี่ม้าไปกับกองคาราวานเป็นระยะทางไกลๆเสมอ ท่านไม่เคยมีเวลาหาความสุขใส่ตัวบ้างเลยหรือ ชารูนาดายิ้ม หาความสุขใส่ตัวเช่นนั้นหรือ เขาย้อนเจ้าจะหาความสุขให้กับชีวิตอย่างไรถ้าเจ้าเป็นชารูนาดา ถ้าข้ามั่งคั่งเท่าท่าน ข้าจะใช้ชีวิตเยี่ยงราชา ข้าจะ ไม่ขี่ม้าข้ามทะเลทรายที่ร้อนระอุข้าจะใช้เงินทุกเชเกลที่เข้ามาในถุงเงินของข้าให้หมดไปอย่างรวดเร็ว ข้าจะใส่เสื้อคลุมที่สวยที่สุดและเครื่องประดับอัญมณีที่หายากที่สุด นี่คือชีวิตที่ข้าชื่นชอบ เป็นชีวิตที่ควรค่าแก่การดำรงอยู่ ชายทั้งสองหัวเราะ ปู่ของเจ้าไม่เคยสวมเครื่องประดับหรืออัญมณีใดๆ ชารูนาดาหลุดปากพูดโดยไม่ทันคิด แล้วก็รีบพูดเล่นต่อไปว่า เจ้าจะไม่เหลือเวลาให้กับงานบ้างหรือ งานมีไว้สำหรับพวกทาสฮาดานกุลาตอบ ชารูนาดาเม้มริมฝีปากและไม่ตอบอะไร เพียงแต่ขี่ม้าเงียบๆต่อไปจนถึงเชิงเขา ชารูรั้งสายบังเหียนให้ม้าหยุดวิ่งแล้วชี้ไปยังหุบเขาเขียวขจีไกลออกไป ดูหุบเขาโน่นสิมองไกลลงไปแล้วเจ้าจะได้เห็นกำแพงแห่งบาบิโลน หอคอยนั้นคือวิหารแห่งเบล ถ้าสายตาเจ้าแหลมคมเจ้าอาจจะเห็นกลุ่มควันจากคบไฟอมตะบนยอดหอคอยนั้นได้ นั่นหรือคือบาบิโลน ข้าอยากเห็นนครที่มั่งคั่งที่สุดในโลกมานานแล้ว ฮาดานกูลาพูด บาบิโลนคือที่ที่ปู่ของข้าเริ่มสร้างฐานะ แล้วคงจะทำต่อไปถ้าปู่ยังมีชีวิตอยู่ และเราก็คงไม่ต้องถูกบีบคั้นขนาดนี้ เจ้าต้องการให้ดวงวิญญาณของเขาอ้อยอิ่งอยู่ในโลกเกินเวลาที่กำหนดไว้เพื่ออะไรกัน เจ้ากับพ่อของเจ้าสามารถสานต่องานของปู่เจ้าได้ น่าเสียดายที่เราทั้งคู่ไม่มีพรสวรรค์เหมือนปู่ ข้ากับพ่อไม่รู้เคล็ดลับในการดึงดูดเหรียญทองคำเลย ชารูนาดาไม่ตอบเพียงแต่กระตุกสายบังเหียนให้ม้าออกเดิน เขาขี่มันตรงไปยังหุบเขาด้วยท่าทีครุ่นคิด เบื้องหลังพวกเขาคือกองคาราวานที่ติดตามมาจนฝุ่นสีแดงตลบ ครู่ต่อมาพวกเขาก็มาถึงถนนหลวงขององค์กษัตริย์ แล้วเลี้ยวลงใต้ผ่านท้องไร่ท้องนาที่มีระบบทดน้ำอย่างดี ชายชราสามคนที่กำลังไถนาสะดุดความสนใจของชารูนาดา พวกเขาดูคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างประหลาด เหลวไหลสิ้นดีเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเห็นชายคนเดิมไถนา หลังจากที่เขาไม่ได้ผ่านท้องนาแห่งนี้มาตั้ง40 ปีแล้ว แต่อะไรบางอย่างในใจก็ยังบอกว่าชายสามคนนั้นเป็นคนเดิม คนหนึ่งจับคันไถด้วยมือที่ไม่มั่นคงนัก อีกสองคนออกแรงเดินอยู่ข้างวัว พลางคอยตีมันด้วยไม้เท้าอย่างไร้ผล เพื่อให้มันลากคันไถต่อไป เมื่อ40 ปีก่อนเขาริษยาชายทั้งสามเหลือเกิน อยากแลกงานกับพวกเขาเสียนี่กระไร แต่เวลานี้มันช่างแตกต่างเสียจริง เขามองด้วยความภาคภูมิใจกลับไปยังกองคาราวานของตน อูฐกับลาที่คัดมาอย่างดีกำลังบรรทุกสินค้าราคาแพงจากดามัสกัส ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสมบัติของเขา ชารูนาดาชี้ไปยังชายไถนาทั้งสามพลางพูดว่า ยังคงไถนาที่เดียวกับที่พวกเขาเคยไถเมื่อ40 ปีก่อน เหตุใดท่านจึงคิดว่าเป็นคนเดิม ข้าเคยเห็นพวกเขาทั้งสาม ชารูนาดาตอบ ความทรงจำพลันวิ่งพล่านในสมองเหตุใดเขาจึงไม่ฝังอดีตและชีวิตอยู่กับปัจจุบันเล่า และแล้วเขาก็เห็นภาพใบหน้ายิ้มแย้มของอารัตกูรา อุปสรรคที่ขวางกั้นระหว่างเขากับเด็กหนุ่มข้างๆ มลายไปในพริบตา แต่เขาจะช่วยเด็กหนุ่มที่คิดแต่เรื่องใช้เงินและสวมแหวนแพรวๆแบบนี้ได้อย่างไร เขามีงานมากมายพร้อมให้คนที่เต็มใจทำ แต่ไม่ใช่สำหรับคนที่มองว่าตัวเองดีเกินกว่าจะทำงาน ทว่าเขาเป็นหนี้อารัตกูราซึ่งต้องทำอะไรบางอย่างให้เขา และต้องไม่ใช่ฝืนใจทำด้วย เขากับอารัตกูราไม่เคยทำอะไรแบบไม่เต็มใจ พวกเขาไม่ใช่คนแบบนั้น แผนการอย่างหนึ่งวาบขึ้นในใจแต่มันมีข้อขัดแย้งหลายประการ เขาต้องคิดถึงครอบครัวของเขาและสถานภาพของตัวเองด้วย มันอาจจะโหดร้ายและเจ็บปวด แต่เพราะเขาเป็นคนตัดสินใจรวดเร็ว จึงสลัดข้อขัดแย้งเหล่านั้นทิ้งไปแล้วตัดสินใจทำทันที เจ้าอยากรู้ไหมว่าปู่ผู้มีเกียรติของเจ้ากับข้า มาเป็นหุ้นส่วนในกิจการที่มีผลกำไรมากมายเหลือเกินได้อย่างไร ชารูนาดาถาม เหตุใดไม่เล่าแค่ว่าท่านหาเหรียญทองคำมาได้อย่างไร ข้าต้องการรู้แค่นั้นเอง เด็กหนุ่มตอบ ชารูนาดาทำเป็นไม่สนใจในคำตอบและพูดต่อว่า เราเริ่มต้นจากชายไถนาพวกนั้น ตอนนั้นข้าอายุประมาณเจ้านี่แหละ ขณะที่กลุ่มของข้าเดินเข้าไปใกล้พวกเขา เฒ่าเมกิดโดคนดีชาวนาที่ถูกล่ามโซ่ติดกับข้าก็บ่นว่า วิธีไถนาแบบชุ่ยๆของพวกเขา ดูไอ้พวกขี้เกียจสันหลังยาวนั่นสิเขาบ่น คนที่จับคันไถไม่ยอมออกแรงไถดินให้ลึกๆ คนที่คุมวัวก็ไม่พยายามบังคับวัวให้เดินตามรอยไถ ไถนาชุ่ยแบบนี้จะหวังข้าวงามได้อย่างไรกัน ท่านบอกว่าเฒ่าเมกิดโดถูกล่ามโซ่อยู่ข้างๆท่านเช่นนั้นหรือ ฮาดานกุลาถามเสียงประหลาดใจ ใช่ มีปลอกคอสำริดคล้องอยู่รอบคอพวกเรา โซ่ใหญ่ยาวหนักอึ้งล่ามเราติดกัน ถัดจากเขาไปชื่อซาบาโดโจรปล้นแกะ ข้ารู้จักเขาในฮาราว ท้ายแถวคือคนที่เราเรียกว่าโจรสลัด เพราะเขาไม่ยอมบอกชื่อ เราลงความเห็นว่าเขาเป็นกะลาสี เพราะเขาสักลายงูใหญ่พันกันไว้ตรงกลางอก แบบที่พวกกะลาสีชอบสัก เขาจัดให้พวกเราเดินเรียงแถวกลุ่มละ4 คน ท่านถูกล่ามโซ่เยี่ยงทาสเช่นนั้นหรือฮาดานกุลาถามเหมือนไม่อยากเชื่อ ปู่เจ้าไม่เคยบอกว่าข้าเคยเป็นทาสเลยหรือ เขาพูดถึงท่านบ่อยแต่ไม่เคยเอ่ยถึงเรื่องนี้ เขาเป็นคนที่ไว้ใจได้ในเรื่องความลับ เจ้าก็เป็นคนเช่นนั้นใช่ไหมที่ข้าไว้วางใจได้ ใช่หรือไม่ ชารูนาดามองสบตาเขาตรงๆ ท่านไว้ใจข้าได้ แต่ข้าก็ยังประหลาดใจอยู่ดี บอกข้าทีสิว่าท่านเป็นทาสได้อย่างไร ชารูนาดายักไหล่ ทุกคนมีสิทธิ์กลายเป็นทาสได้ทั้งนั้น บ่อนพนันกับเบียร์ที่หมักจากข้าวบาเล่ทำให้ข้าหายนะ ข้าตกเป็นเหยื่อแห่งความบ้าบิ่นของพี่ชายข้า เขาทะเลาะกับเพื่อนแล้วฆ่าเพื่อนตาย พ่อเอาข้าไปจำนองไว้กับภรรยาม่ายของผู้ตาย เพื่อจะช่วยปกป้องพี่ชายข้า ไม่ให้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเมื่อพ่อข้าไม่มีเงินมาไถ่ตัว นางโกรธมากและขายข้าให้กับพ่อค้าทาส ช่างน่าละอายและไม่ยุติธรรมเลย ฮาดานกุลาพูด บอกข้าทีสิว่าท่านเป็นอิสระอีกครั้งได้อย่างไร เราจะพูดถึงเรื่องนี้ทีหลัง ยังไม่ใช่ตอนนี้ ข้าจะเล่าเรื่องของข้าต่อขณะที่เราเดินผ่าน ชาวนาเหล่านั้นก็โห่ใส่เรา คนหนึ่งถอดหมวกเก่าโทรมของเขาออกแล้วโค้งตัวให้เรา พลางตะโกนว่ายินดีต้อนรับสู่บาบิโลน เหล่าอาคันตุกะขององค์กษัตริย์ พระองค์ทรงรอพวกท่านอยู่บนกำแพงเมืองที่ซึ่งมีอาหารมื้อใหญ่รอพวกท่านอยู่ ประกอบด้วยอิฐดินและซุปหอมใหญ่ พูดจบพวกเขาก็หัวเราะดังลั่น เจ้าโจรสลัดเดือดดาลและสบถด่าเสียงดัง หมายความว่าอย่างไรที่คนพวกนั้นบอกว่ากษัตริย์ทรงรอเราอยู่บนกำแพง ข้าถามเขา เจ้าต้องแบกอิฐขึ้นไปบนกำแพงเมืองจนหลังหักไงล่ะ บางทีพวกมันอาจจะโบยเจ้าจนตายก่อนหลังจะหักก็ได้ แต่พวกมันไม่มีทางโบยข้าได้หรอก ข้าจะฆ่าพวกมัน แล้วเฒ่าเมกิดโดก็พูดขึ้นว่า ข้าว่ามันไม่มีเหตุผลเลยที่เจ้านายจะโบยทาสซึ่งขยัน และเต็มใจทำงานจนถึงตาย เจ้านายส่วนใหญ่ชอบทาสดีๆ และจะปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างดีเสมอ ใครจะอยากทำงานหนัก ซาบาโดเอ่ยขึ้น ชาวนาพวกนั้นเป็นคนฉลาด พวกเขาไม่อยากหลังหัก จึงทำงานไปเรื่อยๆ เจ้าไม่อาจก้าวหน้าได้ถ้าเป็นคนชอบเลี่ยงงาน เมกิดโดแย้ง ถ้าเจ้าไถนาได้1 เฮกเตอร์ หรือ 10,000 ตารางเมตร แปลว่าวันนั้นเจ้าทำงานได้ดี เจ้านายทุกคนย่อมรู้ดี แต่ถ้าเจ้าไถนาได้แค่ครึ่งเดียว นั่นคือการเลี่ยงงาน แต่ข้าไม่ใช่คนเลี่ยงงาน ข้าชอบทำงานและชอบทำให้ได้ดีด้วย เพราะงานเป็นมิตรที่ดีที่สุดที่ข้าเคยรู้จัก มันนำสิ่งดีๆทุกอย่างมาให้ข้า ไม่ว่าจะเป็นไร่นาฝูงวัวและพืชผลทุกอย่างเลย ใช่ แล้วเวลานี้สิ่งเหล่านั้นหายไปไหน ซาบาโดแดกดัน ข้าคิดว่ามันดีกว่านะที่จะทำตัวฉลาด และมีชีวิตอยู่โดยไม่ต้องทำงาน คอยดูข้าซาบาโดคนนี้สิ ถ้าเราถูกขายให้กับพวกสร้างกำแพง ข้าจะได้ทำหน้าที่แบกถุงน้ำหรืองานอื่นที่ง่ายๆ ในขณะที่ท่านผู้ซึ่งชอบทำงานจะต้องแบกอิฐจนหลังหัก เขาหัวเราะอย่างงี่เง่า คืนนั้นข้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวจนนอนไม่หลับ ข้าเบียดเข้าไปใกล้เชือกของผู้คุม พอคนอื่นๆหลับไหล ข้าก็พยายามเรียกร้องความสนใจจากโกโดโซที่เป็นยามผลัดแรก เขาเป็นหนึ่งในกองโจรอาหรับมาก่อน เขาเป็นคนชั่วประเภทที่ถ้าปล้นถุงเงินของเจ้าแล้ว เขาจะต้องเชือดคอหอยของเจ้าด้วย บอกข้าทีซิโกโดโซ ข้ากระซิบ เมื่อเราไปถึงบาบิโลนเราจะถูกขายให้กับพวกสร้างกำแพงหรือเปล่า เจ้าอยากรู้ไปทำไมเขาถามอย่างระแวง ท่านไม่เข้าใจหรือข้าอ้อนวอน ข้ายังหนุ่มแน่น ข้ายังอยากมีชีวิตอยู่ ข้าไม่อยากถูกใช้งานหรือโบยจนตายบนกำแพง ข้ามีโอกาสที่จะได้เจ้านายดีๆหรือไม่ เขากระซิบตอบว่าข้าจะบอกอะไรให้เพราะเจ้าเป็นคนดี ไม่เคยสร้างปัญหาให้โกโดโซส่วนใหญ่แล้วเราจะไปตลาดค้าทาสก่อน ตั้งใจฟังให้ดี เวลามีคนมาซื้อ เจ้าต้องบอกพวกเขาว่าเจ้าเป็นคนงานที่ดี ชอบทำงานหนักให้เจ้านายดีๆ พูดเพื่อให้พวกเขาอยากซื้อตัวเจ้า ถ้าเจ้าขายไม่ออกวันรุ่งขึ้นเจ้าต้องไปขนอิฐแน่นอน งานหนักเชียวละ หลังจากที่เขาเดินจากไปข้าก็นอนบนพื้นทรายอุ่นๆ แหงนหน้ามองหมู่ดาวพลางคิดถึงเรื่องงาน ที่เมกิโดบอกว่างานเป็นมิตรที่ดีที่สุดของเขา ทำให้ข้าอดสงสัยไม่ได้ว่า มันจะเป็นมิตรที่ดีที่สุดของข้าด้วยหรือไม่ แน่นอนว่าต้องเป็นแน่ ถ้ามันสามารถช่วยให้ข้าหลุดพ้นจากเรื่องนี้ได้ เมื่อเมกิโดตื่น ข้ากระซิบบอกข่าวดีกับเขา มันเป็นแสงแห่งความหวังอย่างเดียวของเราขณะที่เราเดินตรงไปยังบาบิโลน บ่ายแก่ๆของวันนั้นเราไปถึงกำแพงและเห็นผู้คนมากมายคล้ายฝูงมดดำกำลังปีนขึ้นปีนลงบนเส้นทางลาดชันที่ทอดทะแยงตัดกัน พอเราเข้าไปใกล้เราก็ต้องทึ่งกับจำนวนผู้คนหลากหลายพันคนที่กำลังทำงาน บางขุดคูคลองและบางผสมดินใส่ลงในน้ำโคลนทำอิฐ แต่ส่วนใหญ่กำลังขนอิฐในตะกร้าใบใหญ่ขึ้นไปบนเส้นทางลาดชันให้กับช่างก่อสร้าง เหล่าผู้คุมจะสบถด่าพวกที่เดินช้าอืดอาด และสะบัดแส้ต้อนวัวบนหลังพวกที่เดินแตกแถว พวกที่เหนื่อยจนหมดแรงดูน่าเวทนาจะเดินเซแล้วก็ล้มพับมีตะกร้าอันหนักอึ้งทับอยู่บนหลัง โดยไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีก ถ้าแส้ไม่อาจทำให้พวกเขาลุกขึ้นยืนได้ พวกเขาก็จะต้องถูกผลักออกไปทางด้านข้างถูกทิ้งให้นอนดิ้นเร่าๆด้วยความเจ็บปวดทรมาน เพียงไม่นานก็จะถูกลากลงไปกองรวมกับศพของพวกใจเสาะรายอื่นข้างทาง เพื่อรอฝังโดยไม่มีการประกอบพิธีทางศาสนาใดๆ ข้าตัวสั่นขณะมองภาพที่น่าสยดสยองนั่น นี่คือสิ่งที่รอคอยข้าอยู่ ถ้าข้าขายไม่ออกที่ตลาดค้าทาส โกโดโซพูดถูก พวกเราถูกพาผ่านประตูเมืองไปยังคุกของทาส เช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็พาเดินไปยังคอกในตลาดค้าทาส ที่นั่นมีคนจำนวนมาก นั่งคุดคู้ด้วยความหวาดกลัว มีแต่แส้ของผู้คุมเท่านั้นที่ทำให้พวกเขาขยับตัว เพื่อให้ผู้ซื้อสำรวจสินค้าได้ เมกิโดกับข้าคุยกับทุกคนที่อนุญาตให้เราพูดด้วย